สวัสดีผู้เข้าร่วมอบรม webinar ออนไลน์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moldex3D Webinar Series 2021 ค่ะ โดยหัวข้อที่จะทำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือ Moldex3D DOE นะคะ จะสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะคะ ในขั้นตอนที่เราเนี่ยจะฉีดขึ้นรูปชิ้นงานเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะนำทุกท่านนะคะเข้าสู่เนื้อหาหลักของการอบรม webinar ออนไลน์ในวันนี้นะคะ จะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะคะสรัญญาจันลงพิทักษ์ค่ะ เป็นวิศวกรจาก Moldex3D โดยเนื้อหานะคะที่จะทำการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ประกอบด้วยเนื้อหาหลักๆนะคะ 4 หัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกจะเป็นการกล่าวถึงบทนำนะคะ เกี่ยวกับ DOE ว่าคืออะไรบ้างนะคะ ต่อมาจะบอกเกี่ยวกับคุณสมบัติและก็ประโยชน์นะคะของ Moldex3D DOE นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรารู้คุณสมบัติและประโยชน์เบื้องต้นแล้วเนี่ย เราก็จะทำการเปิดตัวอย่างและ demo ให้ดูนะคะว่าการใช้งาน DOE ใน Moldex3D เนี่ยจะใช้งานอย่างไรได้บ้างนะคะ หลังจากที่ทุกคนเห็นตัวอย่างและวิธีการใช้งานเบื้องต้นแล้วเนี่ย เราก็จะนำท่านเข้าสู่นะคะ กรณีศึกษานะคะเป็น case study นะคะ ที่ทำการรันผลนะคะ ด้วยวิธีการ DOE แล้วก็ทำการสรุปผลค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะขอก้าวเข้าสู่นะคะ ขั้นบทแรกนะคะ ก็คือบทนำของเนื้อหาในวันนี้เลยค่ะในส่วนของตัว DOE นะคะ จะเป็นฟังก์ชันนะคะที่อยู่ใน Moldex3D Expert นะคะ ถ้าเกิดเรานะคะก่อนที่จะเข้าไปสู่การวิเคราะห์ DOE เนี่ย เราก็จะมาดูว่าทำไมนะคะเราถึงจะต้องจำเป็นจะต้องใช้ฟังก์ชันดังกล่าวนี้นะคะ จริงๆแล้วหลายๆท่านนะคะ ในที่นี้ที่เข้ามาอบรมคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าขั้นตอนการฉีดขึ้นรูปเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ซับซ้อนนะคะ จากภาพนะคะ Injection Unit ด้านล่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ก็จะเห็นว่ามีส่วนประกอบและขั้นตอนต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งในขั้นตอนที่ซับซ้อนเหล่านี้ค่ะ ยังประกอบไปด้วยทั้งขั้นตอนการออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์หรือว่าชิ้นส่วนนะคะ หรือว่าวัสดุนะคะ คุณสมบัติต่างๆของวัสดุที่ใช้ในการฉีดขึ้นรูปนั้นๆ รวมทั้งการตั้งค่ากระบวนการฉีดขึ้นรูปด้วยนะคะ ปัจจัยดังกล่าวเหล่านี้มีผลนะคะ สืบเนื่องนะคะที่ส่งผลให้เกิดปัญหาหรือ Defect เกิดขึ้นในการฉีดขึ้นรูปชิ้นงานค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ ตามที่ทุกท่านทราบว่าวิธีการที่จะได้มาซึ่งเงื่อนไขการฉีดที่ดีที่สุดหรือแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับชิ้นงานออกแบบ